มาฮะคุณผู้ชมครับมาบู๊กันต่อครับกับ GamerAnalog นะครับผมอยู่ในเกม Jump Force ใน EP ที่ 3 นะฮะคุณผู้ชม ดูสิครับว่า EP นี้นะครับเราจะไปช่วยใครมาเป็นพวกได้อีกไหม นะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับไม่มี quest อื่นให้เราทำนะฮะคุณผู้ชม เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะลองไป free quest ดูฮะคุณผู้ชมว่า free quest เนี่ยมันเก่งแค่ไหนนะคุณผู้ชม ไปดูกันฮะว่า free mission เนี่ย มันยังไงนะ ลองดูว่าเราสู้ได้ไหม เฮ้ย ปานกลางว่ะมันได้แค่ปานกลางคุณผู้ชมปานกลางก็ปานกลาง ศัตรูแกร่งสุดยอด ultimate เอาว่ะคุณผู้ชม เลเวลที่แนะนำ35โอ้โหแล้วเราเลเวลเท่าไหร่10ไม่ใช่เหรอ10กว่าๆไม่ใช่เหรอ พระเจ้า แล้วถ้าแบบง่ายอ่ะดูแบบง่ายดิแบบง่าย แบบง่ายเลเวล10โอ้นี่ก็ง่ายเกิน เนาะง่ายไปเอาแบบปานกลางเนี่ย เนี่ย35ก็35มาเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน มาครับ โกคู ขอเป็นซาสึเกะได้ไหมซาสึเกะอยู่ไหนซาสึเกะ ผมชอบซาสึเกะเป็นความส่วนตัวนะเนื่องจากว่ามันเก๊กมากๆเลย <laughs> ซานฟรานซิสโกคุณผู้ชม นะฮะ สู้กับหมัดเทพเจ้าดาวเหนือครับแล้วก็แฮงค็อกหรือเปล่า เอามาเราต้องพูดทำเพลงครับ จัดให้หนึ่งดอกก่อนจังหวะนี้ โอ๊ย ประมาทไปนิดเดียว
どけどけ、遅い。
นี่ครับต้องซุนโกคูต่อ นี่จับทุ่มไปเลย แล้วก็ชาร์จพลังตามด้วยพลังคืนเต่าสถานฟ้า โดนไหมล่ะโดนไหมล่ะซาสึเกะมา
うっとうしい。
ยังไงล่ะยังไงล่ะ โอ๊ย อ้าวต่างคนต่างโดน
どけ。
ฟันไปก่อนซึบซึบซึบโอ้โหคุณผู้ชมดูเลือดผมดิ ดูเลือดผมสิโดนอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ยิงระยะไกลๆคุณผู้ชมยิงระยะไกลๆ โอ๊ย
もはや許さぬ。石となり砕けよ。
เอา โอ้โห
わらわの前に。
หลบไม่ได้ด้วยหลบไม่ทันครับคุณผู้ชม โอ้โหซาสึเกะ หัวขมำหัวขมำ โดนก่อน โดนไปก่อนจังหวะนี้ เอ้าไม่โดนเฉย
これでどうじゃ。
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน โอ้โหดูเลือดคุณผู้ชมดูเลือดดูเลือดก่อน โดนเข้าไป โดนไปอีก เฮ้ยใจเย็นโอ้โหเต็มตีน โอ้โหโอ้โหโอ้คุณผู้ชม100ฮิตอะไรวะเนี่ย
次に倒されたい。
ผมว่า มันฟุกคุณผู้ชมมันฟุก มันฟุกเชื่อผมดิ เอาใหม่เอาใหม่เลยครับคุณผู้ชมสู้อีกรอบรออะไร คุณผู้ชมครับมัน ผมว่า
見える。貴様らの上の死調整。
มันฟุกคุณผู้ชม ศัตรูมันฟุก มันฟุกเมื่อกี้เนี่ยถ้าผมได้ คอมโบสัก 2-3 รอบนี้น่าจะจบแล้วมันฟุกครับเชื่อผมสู้อีกรอบอย่าไปยอมแพ้ อีกนิดนะครับไป เอาว่ะเรียบร้อยว่ะคุณผู้ชมต้องได้แล้วได้แน่นอนสวย โอ้โห โซโล่โกคูไปคุณผู้ชมครับโกงสุดละ มา ไม่ใช่เล่นนะฮะคนอื่นนี่ไม่บาดเจ็บเลยนะฮะโกคูนี่สะบักสะบอม <laughs> รับเลเวลกันไปครับผม สุดยอด เอ้ย ผมต้องไปเอาท่าบอลเกงกิแล้วล่ะเพราะว่า มันจะได้ซูเปอร์ไซย่าเหมือนกันไหมเหมือนกับโกคูไหม <laughs> ไม่บีป่ะคุณผู้ชม โอ้ยังเหนื่อยยังเหนื่อยเลยยังเหนื่อยเลยผมขอดูปรับแต่งการต่อสู้นะฮะคุณผู้ชมครับ พลังขึ้นต่ำเนี่ยต้องมีนะฮะ แล้วก็ Y เดี๋ยวก่อนนะ พลังขึ้นต่ำเนี่ยผมเป็น X อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ ต้องเป็น เกงกิถูกป่ะเกงกิบอลเกงกิ ไม่มีอ่ะมันไม่มีบอลเกงกิไงประเด็นน่ะมันไม่มีไปซื้อได้ไหมไปซื้อ ทั้งหมดมีแค่นี้นะคุณผู้ชมครับ โอเคไม่เป็นไร quest ต่อเลยแล้วกันนะเอาเป็น quest ธรรมดาบ้างเหนื่อยแล้ว กว่าจะชนะได้ key mission ครับผู้ชมรันสัญลักษณ์มังกร จัดไป ตัวแล้วเนี่ยซาโบเราตรวจพบการตอบสนองของเวนอมที่แข็งแกร่งในยุโรป จากข้อมูลบอกว่าในพื้นที่นั้นมีมังกรคำรามสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนมังกรคำราม มังกรคำรามเหรอ เธอสองคนรีบมุ่งหน้าไปทันที ไปเลยไปดูว่าร่างจริงของมังกรคือใครมังกรเหรอครับคุณผู้ชมถ้ามังกร นึกไม่ออกว่ะ นั่นมัน เอ๊นี่มันตัวละครจากดราก้อนเควสหรือเปล่าคุณผู้ชม คุณ ตานี่แดงเลยไม่รู้ว่าเจ้านายเป็นใครแต่พวกเราจะอยู่มันเองเอาละ พวกเราหรือกู ครับซาโบ โดนไปก่อนโดนไปก่อนเมื่อกี้ติดมาจากโกคูคุณผู้ชมแหมรัวเลยผมรัวเลยเมื่อกี้
アバンストラ
พลังอ้าว
バンストラッシュクロス。
โอ้โห ติดมาจากโกคู เมคาเมคา โดนมาก่อนโดนมาก่อน เอ้าไม่โดนเฉย
今
อะไรวะ
この場で勝負をかける。
เข้าหน้าไปดิเข้าหน้าไปดิ เข้าซี่โครงเข้าคาง มับเข้าให้ ยังไม่จบเท่านั้นหรอก โอ้โห หน้ามืด
今
เฮ้ยเดี๋ยว
最高の技だ。
โคตรโกงโคตรโกงเลย
ギガストラ
เฮ้อ มาดิเอาใหม่ก็ได้จังเอาหลบเฉย หลบเฉยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยตาย โอ้ มันไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วอ่ะคุณผู้ชมครับ <laughs> มันไม่ง่ายเหมือนเดิมมันไม่ง่ายเหมือนเดิมเอาใหม่ครับไม่ประมาทแล้วนะ ไม่เล่นท่านะ เอาจริงรอบนี้เอาจริง รอบนี้เอาจริง มาเลยฮะ มาเลยครับผม เข้าไปประชิดตัวตามด้วยสตันกันเด็ด โดนไปเลยครับโดนไปเลยครับ
アバンストラッシュ。
โอ้โหกำลังจะหลบไม่ใช่อะไรกำลังจะหลบ เข้าไปประชิดตัวตามด้วยสตัน สตัน สตันไม่ใช่ละไม่ใช่สตันแล้วแบบนี้ป้าบเข้าให้ก็โดนอยู่ดีโดนอยู่ดี กิ้งไปดิ ไม่ต้องให้เอาจริง เก็บคิ้วเร็วด่วนๆเลย ดูท่าจะอ่อนแรงมากเลยรีบแบกกลับฐานกันเถอะ ไม่ได้ใช้ซาโบะเลยครับคุณผู้ชมครับ ชื่อว่าไดนะฮะคุณผู้ชมตอนที่กำลังต่อสู้อยู่กับเวนอมที่โจมตีโลกของเราก็เกิดพลัดหลงกับทุกคนพอรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็อยู่ที่นี่นะจำเรื่องอะไรระหว่างนั้นไม่ได้เลย หมายความว่าไม่มีความทรงจำระหว่างที่ถูกคิ้วสีดำควบคุมอย่างนั้นเหรอ พรรคพวกที่หลงเหลืออยู่ในโลกของฉันเป็นยังไงบ้าง ทั้งที่เป็นห่วงพรรคพวกแต่ไม่สามารถหา พบแถมยังโดนควบคุมอีก ผมต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ชื่อใดนะฮะ เป็นเด็กนะฮะคุณผู้ชม ก็แข็งแกร่งขึ้นสิแล้วค่อยไปตามหาพรรคพวกซาโบบอก พวกเราเจฟอร์สต้อนรับ ผู้ที่มีเหตุผลในการต่อสู้จะถือดาบอีกครั้งได้ไหมนักรบผู้กล้าหาญ ฉันจะสู้สู้ไปพร้อมๆกับเจฟอร์สทุกคนที่ช่วยฉัน
はじめまして。
ยินดีที่ได้รู้จักฉันชื่อยางามิไลท์
僕は八神ライト。
เฮ้ยมันอยู่พวกเราเหรอ
今日から
ตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะเข้าร่วมปฏิบัติการกับทุกคนที่ฐานทัพนี้
君たちと共にこのベースキャンプで活動することになった。と言っても、
แต่ถึงอย่างนั้นฉันไม่ได้มีร่างกายที่แข็งแกร่งหรือพลังงานมหาศาลอย่างทุกคน
君たちとは違って強靭な肉体も凄まじいパワーも備えてはいない。
ยมทูตครับคุณผู้ชม
僕は
ฉันเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา
ただの人間さ。
<laughs> นี่อะไรดูเหมือนว่าเจ้านี่จะมองเห็นฉันนะ
リュウク、本当か？
ลุกจริงเหรอ ใช่ทั้งที่ไม่ได้สัมผัสสมุดโน้ตแต่กลับมองเห็นยมทูต
僕はそろそろ行くよ。
ฉันต้องไปแล้วล่ะงั้นเจอกันนะ
それじゃあまた。
จะเอาไงไรปล่อยไว้จะดีเหรอ
いいさ、
<laughs> ไม่เป็นไร
今はまだ。
ตอนนี้ยัง มันดีหรือไม่ดีวะไอ้ คางามิไลเนี่ย คุมเครือนะคุมเครือนะเดี๋ยวจะโดนนะคุมเครือ เอาว่ะเรียบร้อยอ่ะคุณผู้ชม เราไปดู ตัว quest สีเหลืองกันครับคุณผู้ชมใช่ไหมใช่เหลืองไหม มันมีขึ้นมา ว่ามันคืออะไร ไม่ใช่แฮะ ก็หมดละ mission ก็คือ mission ปกตินั่นแหละคุณผู้ชมครับเอาละคุณผู้ชมแล้วนี่ก็คือ Jump Force ใน EP ที่ 3 นะครับผม ถ้าชอบนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับ